จะบอกว่าทางนี้ชันมาก ลงไป คือทางมันค่อนข้างจะชันนะคะเพื่อน ดูดิพิมไม่กล้ามองข้างหลังเลย แต่ตรงตรงเขาลูกเมื่อกี้ค่อนข้างจะชันเลยแหละโหทางลงลื่นมากเลยต้องระวังเลยล่ะผู้ชม โอ้โห สลิปมากเลย นี่คือตอนที่ลงมานี่คานลงมากันนะ เดี๋ยวเราจะเริ่มเดินกันต่อแล้วค่ะ อิ่มแล้วนะคะ Are you sure? นี่คือเขาลูกแรกที่พิมพ์ขึ้นมานะคะ ลูกที่สองก็คือลูกนั้น แล้วก็จะผัดแล้วก็เดินตรงไปถัดไปอีกลูกหนึ่งแล้วถึงจะได้เดินลงไปที่รถ Yeah yeah I see the people on the top over there. Oh. เราก็เริ่มลงนะคะ ลงเขา เพื่อจะไปขึ้นอีกเขาหนึ่งว้าวดูเหมือนมันจะจะลื่นไหมเนี่ยกำลังจะขึ้นเนินแล้วนะคะ แล้วก็ <laughs> คงจะต้อง ตอนขึ้นนี่คงจะไม่ค่อยได้ถ่าย เพราะว่ามันน่าน่าน่าจะสูงมันมันจะชัน แล้วมันจะอันตราย แฟนบอกว่าเอาเอาแคมราเก็บไว้ในกระเป๋าไหม <laughs> You put camera down it's very very slippery and dangerous. จะบอกว่าทางนี้ชันมาก ก็คือ ลงไป คือทางมันค่อนข้างจะชันค่ะเพื่อน ดูดิพิมไม่กล้ามองข้างหลังเลย โอเคเดี๋ยวไปต่อละ คือจะถ่ายให้ดูว่ามันชันจริงๆแล้วไม่สามารถจะเดินถ่ายได้เพราะมันค่อนข้างอันตราย โอ้ดูผมผมปลิวหมด โอเคพิมพ์ต้องขึ้นไปแล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยวไปถ่ายข้างบนต่อ โอ้ยขึ้นมาถึงแล้วค่ะ ขึ้นมาถึงเขาลูกที่สองแล้ว และยังมีลูกที่สามอีกนะ <laughs> ลูกที่สามก็อยู่ตรงนู้นนู่น เห็นไหมคะ โอ้ยวิวสวยมากเลยค่ะเดี๋ยวถ่ายวิวให้ดูนะคะ หืม
Scaffold, scaffold pike up here.
อืม
This that I'm sure that was Wasdale Village. No seems like nowhere.
เนี่ย
By the side.
วิวค่อนข้างสวยค่ะ ท้องฟ้าวันนี้โอเคนะ ไม่ ไม่ไม่แบบว่าไม่มีแดดไงค่ะ ไม่ปิดท้องฟ้าไม่ปิด ไม่มีหมอกไม่มีอะไรค่อยชั่ว แล้วก็กำลังจะเดินลูกต่อไป ลูกนั้น แล้วเสร็จแล้วก็เดินลง เนินเมื่อกี้เอาเรื่องมาก เหนื่อย โอ้ย ผมผม ยุ่งหมดเลย วิวสวยมากค่ะอยู่บนเนิน หนทางอีกยาวไกลมากเลยค่ะ ไกลมาก โอเค เดี๋ยวจะเดินต่อละ ไปเจอกันอีกลูกหนึ่ง <laughs> โอ้ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย บ่ายสองแล้วค่ะ บ่ายสองแล้ว สงสัยคงจะได้ลงนู่นนะมั้งหกโมงแล้วมั้งเย็นๆเลยล่ะ ถึงรถนู่น อยู่พออยู่ข้างบนแล้วก็ทางราบก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ แต่ตรงตรงเขาลูกเมื่อกี้ ค่อนข้างจะชันเลยล่ะ Are you okay? ผู้ชายเดินตามหลังค่ะ กำลังขึ้น ขึ้นเขาลูกที่สาม นะคะ นู่นเรามาจากตรงนู้น เดินมา พี่ไม่เข้าใจเขาเอาหินมาวางเอาไว้ทำไม สามีก็ไม่รู้ ตอนนี้เราก็มาอยู่ ข้างบนแล้วนะคะ ลมหาย โอ้ นี่ นี่น่าจะสูงแล้วค่ะ เย้ เดี๋ยวเราเราจะเดินไปทางนี้นะคะ เดินถึงเนินนู่นแล้วก็เดิน เดินเลาะลงมาเรื่อย เลาะมาเรื่อยจนถึงนู้นหมู่บ้านขาวๆนู่นนะคะ ตอนนี้ก็บ่ายสามแล้วค่ะ กว่าจะเดินลงก็น่าจะใช้เวลาอีกประมาณสักชั่วโมงกว่า น่าจะได้อยู่ เดินลงมันน่าจะเร็วหน่อย ถึงมันจะดูไกลแต่ก็ โอเค โอ้มีแต่หินมาปิดทาง หินเยอะมาก ว้าว สวย สวยนะคะ เหมือนมีเล็กอยู่เลย มีเล็กอยู่ตรงนี้ <laughs> เล็กน้อยๆ อุ้ยจะลื่นไปตรงนี้นะ เหลือ นี่คืออีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งนี้ก็สวยเหมือนกัน สูงสูงอะวิวมันก็สวยหมดแล้วเนาะ คือกำลังพิมพ์กำลังชั่งใจอยู่ว่าทางไหนที่มันจะยากกว่ากันทางที่พิมพ์ขึ้น หรือจะทางที่จะลงตรงนี้ ก็เดิน เดินไปตรงนั้น แล้วเราจะต้องลง ต้องลงเดินไป พอพอเดินก็เนินลงเห็นไหมลงเนินไปเรื่อยเนี่ยเนี่ยเนี่ย เริ่มระแวงแล้วล่ะ ไม่อยากเชื่อเลย พิมพ์เดินตั้งแต่ตรงนู้น สุดตรงนั้นไหมคะคนเล็กๆเลย นั่นแหละ ล ที่สองที่พิมพ์ขึ้น What she say? She said a bit sleepy.
Saying it a bit slippy here.
Yeah, so
People going down, so.
เขาบอกว่าทางที่จะลงมันลื่น ก็ต้องระวังนะคะ เพราะว่ามันเป็นเป็นกรวดเล็กๆเต็มไปหมดเลยสามีไปดูลาดเลาทางลงโหทางลงลื่นมากเลยต้องระวังเลยล่ะผู้ชม โอ้โห สลิปมากเลย นี่คือตอนที่ลงมานี่คานลงมากันนะ <laughs> โอ้ย สามีไปนู่นละ โอเค เดี๋ยวพี่ต้องตามไปแล้วค่ะ เราก็ลงมาได้ประสบความสำเร็จนะคะ <laughs> ลื่นบ้างอะไรบ้าง แต่ถ้าเป็นถ้าเป็นทางลูกรังอย่างเงี้ย ทางกรวดอย่างเงี้ย มันก็กรวดนะ ก็จะกรวดหรือกรวด สับสน เดินมากสับสน ก็จะลื่นนิดนึง เดินหญ้าดีกว่า เดินตรงหญ้า จะไม่จะไม่ค่อย แล้วก็เดินลงไปตรงนี้นะ ลงเดินนู่นแล้วข้ามลงอีกตรงเนินตรงนั้น จะถึงรถ สูงมาก ตรงนู้นโอ้คือไม่อยากเชื่อว่าพิมพ์จะลงมาได้อะโอ้โห นู่น top นู่น ไกลลิฟต์นู่นเพื่อน สามีลงไปนู่นละ กี่โมงให้ตอนนี้ สี่โมงครึ่งแล้วค่ะ ตั้งแต่จะลงก็หกโมงอ่ะ ใกล้จะถึงจุดหมายแล้ว ลิฟต์นู่นนู่นนี่ชีสแล้วจะไปนู้นละเขาคงกลัวคนหรือเปล่าทางทางที่เราลงมานะคะ จะบอกว่า ถึงแล้ว ถึงข้างล่างแล้วค่ะ ถึงข้างล่างโดยปลอดภัย ดูสภาพสิ ตอนขึ้นน่ะสวยใช่ ตอนลงอะโอ้ย ถึงแล้วค่ะ สามีเปิดเกตแล้ว รอแล้ว <laughs> รอว่าเธอเมื่อไหร่จะเดินมา มัวแต่คุย โอ้ยค่อยยังชั่ว เจ็ดชั่วโมงเต็มเต็มไกลมาก เขาสามลูก โอเค เดี๋ยวจะไปขึ้นรถแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนะคะ เอ่อฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้พิมพ์ด้วยเนาะ คอมเมนต์มานะคะ ติชมมาวิวสวยแค่ไหนนะคะ คอมเมนต์มาได้เลยเนาะ โอเค เดี๋ยวกำลังจะเดินไปที่รถแล้วค่ะ ยังไงเจอกันคลิปวิดีโอต่อไปนะคะ See you later บ๊ายบาย